เดี๋ยวจอดให้จอยลอยเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า จอยลอยเข้าห้องน้ำใช่ไหมลูกมา เออมา เดี๋ยวมา จอดเข้าห้องน้ำก่อนนะคะให้จอยลอยเข้าห้องน้ำก่อน ไปเด้อ อย่าหนีแม่ได้ นะ แม่จะอยู่ตรงนี้นะลูกนะ อันนั้นนะ อ่ะไปเข้าห้องน้ำก่อน เออเข้าห้องน้ำก่อน เข้าก่อนเข้าห้องน้ำก่อนลูก อ่ะ ทางโน้นมีหมาใหญ่ด้วย ให้เจ้าลอยเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ เขาจะเป็นอย่างนี้เวลาไปเดินทางไปด้วยกันต้อง น้ำนะคะบางทีก็เราต้องให้เขา เข้าห้องน้ำแบบนี้แหละค่ะ นะ เสร็จยังคะลูกเสร็จแล้วเราไปต่อนะ ใจลอย มามาสั่นมาแล้ว มามา แม่สินี้ป้าได้ เออเดี๋ยวก่อน เสร็จยังลูก ยังไม่เสร็จอีกมัน คือหมาย หลายจุดแท้ผู้เอาชิดชิดชิดอ่ะ เสร็จยังคะเสร็จยังคะหมาใหญ่กำลังมานะลูกโน่นนะสีดำๆโน่นนะ มามามาขึ้นมาแล้ว เออมาอีกก่อนตรงไหนอีกว่าโธ่เข้าห้องน้ำดุแท้ โดนแท้เอาละบัดนี้ ไปใส่นอกบัดนี้เอาขอ ต้องดูนะคะเดี๋ยวหมาหายประกาศตามหาหมาอีกแย่เลย ใจไหล มามาเข้าน้ำเสียแล้วนะสิไม่หายไม้โป โอ้ยเหี่ยวทุกมองเอาโลดเอา เพิ่นสิไม้ เพิ่นว่าเพิ่นเคยมาเลยเด้มองนี่เด้เอาอีกแล้วเอา เอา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 คือขี่บัดนี้เอาเอา <laughs> เอาไม้อีกแล้วอ่ะ ว้าวว้าวอ้า อือหือ เอา อ๋อมามามาพอบัดนี้ขึ้นมาขึ้นมา มาขึ้นมาบัดนี้ เดี๋ยวหมาใหญ่เขาสิตามมามาขึ้นมา ไป มามา นี่ไป ขึ้นแล้ว ต้องคล้องไว้ด้วย กันโดด ได้บาดนี้วื้อทรงผม ไปลูกบาดนี้ เดินทาง ไปหาคุณตาวิเชียรก่อน เอาไก่ย่างไปให้เพิ่นนะคะ ไม่รู้กินข้าวกับหยังมื้อนี้ยังไม่รู้เลย วันนี้ จะมีใครอยู่ไหมนะคน โอ้นางงามอยู่ด้วย ฮัลโหลฮัลโหล คน มา สวัสดีค่ะ คุณตาอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
เอาสาดออกแล้วบ่
ค่ะ
สาดออกยังเพิ่นอยากให้เอาสาดออกเพิ่นว่าฮะ
ออกแล้วค่ะ ออกแล้วค่ะ
เออไปปูไซบัตรนี่ปูนั่นบ่
ค่ะ
ปูรถ ถ้าเพิ่นบอก
ยังบ่ทันได้เอาออกแล้วบ่
ฮะ
ยัง
ใช่ว่าเอาออกแล้ว
ยังแล้วบ่
เราบ่อยากให้ออกหรือว่าจังไดหรือว่าเพราะว่าเพิ่นบอกให้เอื้อยอ่ะเอาออกเพิ่นว่าเพิ่น
อ้า
เอาออกถ้าออกได้ก็คือออกให้เพิ่นแน่เพิ่นว่า
โอ้
อือหือ
ตัวแม่บัดตะถึก
ตัว อันนี้คือตัวถก
มันบ่กัดบ่คะ
มันไม่มีอะไรเลยวันนี้คือวันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาตรงนี้นะ
ค่ะ
มาแต่วัดแล้วก็กลับบ้านซักผ้าแล้วก็ไปซื้อไม้แขวน ก็เลยคิดถึงคุณตาเลยซื้อขนมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ของหวานมาฝากนะแล้วก็น่องไก่มาให้คุณตาวิเชียรนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาหารน้องหมาเลยไม่ได้มาเลยเนี่ย โอ้ไปหาคุณตา
ค่ะบดามแต่บุญกุศลหลายๆค่ะ
จ้า
อยู่เฮือนค่ะกันน่ารักค่ะน้องน้อย
ไผอะไรน้องน้อย
น้องหมา
น้องหมาไผ
น้องหมาเธอค่อยนี่เนี่ย
อ๋อ
หากระพึ่งออกลูก
ไปดูคุณตา คุณตาวิเชียรสวัสดีค่ะ เห็นยังอยู่เนาะ
โอ
เดี๋ยวถอด้เกิบก่อนนะคะวันนี้ใส่เกิบอย่างดีเลย
ย นั่นนะ
เออ
อาจารย์ก็ยังมา
แล้วเอาของหวานมาให้กินอาจารย์ท่าน
ใช่ว่าสาดออกแล้ว
อาจารย์ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่จะเป็นสุขด้วยอาจารย์เนาะ
ค่ะ กินข้าวกินน้ำยังคะคุณตา
โอ้ยกินแล้วค่ะ
กินแล้ว
ยังบ่ทันนั่น
ยัง ยัง
กินแล้วข้าวเช้า
เขาก็มาเขาหนึ่งนี่
ข้าวเที่ยงยังบ่ทันได้กิน
เขาเที่ยงยังบ่ทันได้กินครับ
อ้า ยไปเฮ็ดของขวัญลูก
เฮ็ดไปก็บ่มีแนวกินน่ะ เพราะว่ามันนี่ไม่ได้พกอย่างมาเลย
อาจารย์เอ้ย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  น่ารักใช่ปะ
คือคุณตานี่ยังบ่กินข้าวว่าจังไดใส่กับข้าวบ่มีเหรอ
ครับ
ไม่มีกับข้าวเลยข้าวก็ไม่มีเหรอคะคุณตา คือตอนเช้านี่กินข้าวยัง
เอากับมาเขาครับอาจารย์
เพิ่งมาข้าวเลยยังไม่กินข้าวใช่ไหมคะ
ครับอาจารย์
ยังไม่ได้กิน ข้าวเช้ายังไม่ได้กินใช่ไหมคะ ยังไม่ได้กินใช่ไหม
โอ้ยมาอาจารย์เอาขนมมาบ่อาจารย์
ใช่ค่ะคือเช้านี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยเพิ่งมาตอนนี้เที่ยงแล้วนะ จะเที่ยงแล้วนะคะ
คนไปตะแพงน้องน้อยเรา
คุณตาจะรอข้าวไหมล่ะมันมีข้าว เออมันมีน่องไก่อยู่
ครับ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 
หนูซื้อน่องไก่อยู่
ครับ
แล้วก็มีของหวาน
ครับผม
ของหวานที่เป็น เป็นถุงอันนึงแล้วก็เป็นอัน แบบนี้อันนึงเดี๋ยวนะคุณตาจับก่อน เนี่ย
ครับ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 
แล้วกินนี้ลองท้องไปก่อน
ครับครับครับผม
ส่วนนี้ขนมหวานนี่ตรงนี้ต้องกินเลยนะ
ครับผม
ถ้ากินข้าวเสร็จก็กินเลยนะคะคุณตาส่วนนี้เป็นน่องไก่นะ
โอ
น่อง้ไก่ที่คุณตาบอกว่าชอบอ่ะ
ครับครับครับ
กินได้เลยนะ
ครับ
เดี๋ยว วิทยุในเปิดได้ไหม เฮ้ยทำไมโอ้ได้อยู่ อันนี้หนูเก็บไว้ก่อนขนมนี่กินรองท้องไปก่อนนะ
ครับผม
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าแมันบ่
ครับ
โอ้ ยังไม่ได้กินข้าวเช้า อันนี้สารนี่คุณตาวิเชียรจะให้เอาออกนะแต่ ถามแกอยู่บอกว่าลูกสาวแกจะออกให้บ่ แกก็ไม่มีใครเอาออกให้แกเลยนะคะ มันก็ปูมันก็ดีอย่างเสียอย่างนะคะ ถ้าปูนี้น้ำก็จะ ไม่ไหลนะคะเวลาที่แก แบบว่ามีทำน้ำหกหรือว่าแบบแกปัสสาวะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ เดี๋ยว น้องไก่นี่เอื้อยเนี่ยเอาไว้ในลังก่อนเด้อทาเข่าเด้อ
ค่ะ
แล้วก็ของหวานนี่ กินข้าวเสร็จแล้วคุณลุงกินเลยนะคะของหวาน
ให้ ไว้สะก่อนค่ะมาดาม
จ้าจ้า คือจะใส่ไว้ในลังไว้ก่อนนะ
ยันเฮียว
เดี๋ยว
อ้าจ้าเอ๋
ดูจอยลอยพาจอยลอยมาด้วยนะคะ
จ้าเอ๋
จะ
อ้า
นะ
น่ารัก
ทำหน้าทำตาดูดิ ฮัลโหลจอยลอย
ตายแล้ว
ฮัลโหล พาจอยลอยมาด้วย
น่ารักขนาดละ
น่ารักษา
เอ๊ะ
คุณตาหิวเนาะคุณตาเนาะ
ได้ยินแบบเพิ่นถาม
ครับครับครับ
หิวก็กินค่ะคุณตา มาให้กำลังใจค่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเอาน่องไก่เอาไว้ในตู้นี้เลยนะ ไม่มีกิน
โอ้ยให้มาดามไปบุญกุศลหลายๆค่ะซื้อกับข้าวมาให้เพิ่น
จ้า ค่ะ คุณตายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนี่จะ
พระอาจารย์เห็นไปเห็นมันเยี่ยมเพิ่นเลยเนาะ
อ๋อเพิ่นก็เวียกงานเพิ่นละเนาะ
เออ
เยี่ยมบ่คะคุณตาเอาอีกบ่ใส่ของหวานอีกบ่
โอ้ย
หรือว่ารอก่อนนะคะ
รอลูกเคยเพิ่นมาแต่เฮ็ดงานก่อน
เลย โอ้เราลูกเขยมาได้เฮ็ดงานในเที่ยงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ก็รอไม่ไหวแล้ว
ได้ จ้าเอกัน
นะคะ คุณตานี่อิ่มไหมคะ รอข้าวกันเนาะ
ครับ
รอข้าวเพื่อจะกินกับน้องไก่เนาะ
ครับ
หนูซื้อน้องไก่มาให้อยู่นะคะ ก็ถ้างั้นหนูขออนุญาตเมื่อเด้องานหนูหลายค่ะคุณตา
ครับผม
อย่าอยู่ดีไม่แห้งหิวกันกินเลยต้องรอข้าวก่อน โอ้ เที่ยงจะบ่ายแล้วนะคะทุกคน ให้หนูกลับก่อนนะคะ
ครับครับครับ
ขอทางนี้ขอทางนี้ โอ้ยเนาะพุ่นมาดามหมูโพถอดเกือบไปข้างล่าง เฮ้ยเย้ยเย้ยใจลอยเอ้ย
น่ารักขนาดนั้น
วันนี้ไม่มีอาหารเม็ดเลยนะ
ค่ะ โอ้ยมาดามมัดผมให้เพิ่นน่ารัก
มันบ่กัด มันบ่หยัง ใส่หุงข้าวอ่ะ หุงข้าวอยู่ข้างในเพิ่นบอกหรืออยู่ได
ยังค่ะ
ฮะ
กำลังมาเข่าอยู่
กำลังมาเข้า
ค่ะ
กำลังมาเข้า
ค่ะ
เที่ยงเลยได้นี่
กำลังมาเข่า
เที่ยงเพิ่งได้มาเข้า เขามาเข้าแต่ตีสี่ตีห้าบ่ได้บ้านเฮาเนี่ย <laughs> อันนี้เพิ่งได้มาเข้าอันวะ
ค่ะ
เอ้ยว่าบ่นอบาน คือสิคักแท้ว่า ใจลอยเว้านำเพิ่นแหน่
อ้า
โอ้ย
ย น่ารักขนาดเนาะน้องน้อยนะ
ดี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 โอ้ยทำไมตามีข้างขวาวะ
น้องต้อยร้อยนะ
ใจลอย ฮะ
ต้อยร้อย
อะไร ใจลอยวะ เอาบ่กางเกงสิงสิง เห็นบ่นี่ใส่ได้ว่ากางเกงสิงสิงแบบนี้ <laughs>
มันคือมาดามและงาม
ใส่สิงสิงกัน คุณตาหนูเมื่อกันเด้อ
ครับผมครับผม
อยู่ดีไม่แห้งนะคะ
ครับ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 
มาดามก็จะดีมีแห้งค่ะให้ได้บุญกุศลนำกันหลายๆค่ะ
ค่ะ <laughs> ยิ้มอย่างเดียวมาดาม ใครจะพูดอะไรยิ้มอย่างเดียว
ค่ะ
ชีวิต เสียดายไม่ได้ตั้งใจมาดินี่
เอ้
ไอ้เอ้ยจอยลอยเอ้ยจอยลอย
ย
อ่ะจอยลอย
กลัวแต่ตาแพงละ เฮ้ยลักลิ้นแผลบๆ
<laughs> ฮะ แลบลิ้นแผลบๆนี่ คักขนาดไหน ไป กลับบ้านเรา
มาดามพากลับบ้านแล้ว
วันนี้อยู่บ้านซักผ้าเลย
ค่ะ
ไปใจลอย โอ้ย โอ้ใครใช้ครีมเนี่ย ใช้เองบอก
ใครอยู่มาดามมีเครื่องซักผ้า
โอ้ฮะละมีเครื่องซักผ้ากับซักมือก็มีอะไรเถอะไปกันนะ
ค่ะ ค่ะโชคดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ้าใจไหนบ๊ายบาย
ทุกคนค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบบ่ายแล้วนะคะ แต่ว่าคุณตาวิเชียรน่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะคะแกหิวมากค่ะทุกคน มาดามโมโพก็ซื้อของหวานไป ขนมเปียกปูนของหวานนะ ไปหนึ่งห่อแล้วก็ของหวานที่เป็นถุงเป็นน้ำอ่ะหนึ่งถุงแล้วก็ซื้อน่องไก่มาให้นะคะ ถามว่าคุณตากินข้าวหรือยังลูกสาวเขาบอกกินแล้วตอนเช้าคุณตายังไม่ได้กินข้าวนะคะเพราะว่าข้าวยังไม่ได้หุงนะคะกำลังแช่ข้าวอยู่นะคะ ก็คุณตาก็เห็นมาดามโมโพก็หิวแล้วค่ะทุกครั้งแหละหิวนะคะ แกก็กินแบบเมื่อกี้แกก็กินแบบรีบกินนะคะเพราะว่าหิวนะคะ เข้าใจค่ะทุกคน ก็ใจคุณตานะคะ แต่แกบอกว่าจะกินน่องไก่เนาะที่มาดามซื้อโมโปซื้อให้ แกบอกอร่อยมากก็ซื้อให้แกกินนะคะ มาดามโมโปก็ทำได้เท่านี้นะคะ ทุกคนทำดีที่สุดแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็เดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ไปทำหน้าที่ของตัวเองก่อนนะคะ คือซักผ้ากวาดบ้านถูบ้านนะคะ ขอเวลา ทำงานบ้านก่อนนะคะบางทีก็สกปรกมากบ้านตัวเองบางวันนะคะ แต่ก่อนไม่ทำ YouTube มีบ้านสะอาดมากค่ะ แม้แต่ หญ้าก็ไม่ให้ขึ้นเลยนะคะ นิดนึงก็ไม่ได้นะ พอมาทำ YouTube แล้วมันไม่มีเวลามันก็ต้องปล่อยวางบ้างนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโกทำคลิปต่อไปนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ที่ชมกันได้สวัสดีค่ะแก้ร้อยสนุกไหมลูก